สบายดีทักทายสบายดี เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศ มื้อนี้ก็อยู่ที่ อ่า ก็ต้องบอกก็ฮู้เนาะ <laughs> อยู่ที่ร้านปิ้งกล้วยของน้องโพสีพี่น้องแล้วก็ร้านเจนิดหน่อย
สวัสดีพี่น้อง
ได้ยังกินเจนิดหน่อย
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้กินเยอะ เอฟ ซี อีกแล้วเนาะ
แม่
เฮากับบ่ได้ไปถ่ายคลิปอยู่ไสพี่น้องเอ้ย
ยั่ว
อุ้ย ตัวระเบิดพะนะน้องโพสีเองก็ได้ออกมาขายกล้วยคือเก่าพี่น้องเนื่องจากที่ว่า หยุดห่างหายเป็นลายมือเนาะเฮาก็ได้มาขายกล้วยคือเก่าแต่ว่าบ่ได้เอาขากล้องออกมา <laughs> มื้อนี้เจนี่หน่อยสิพากิน แกงหน่อไม้พี่น้อง
เต็มถ้วยบักง่ายพี่น้อง
อะไรใหญ่ <laughs> อะไรใหญ่
ถ้วย
อ่ะถ้วยถ้วยใหญ่นะพี่น้อง <laughs>
<laughs>
เอ๊
แซ่บ
มื้อนี้อากาศ อากาศกะฮ้อนแดดแต่ว่ามืดฟ้ามืดฝนลมกับบักหลายๆหนึ่งพี่น้อง
ทั้งลมทั้งแดดสารพัด
เนาะรถกระลาย
อืม
รถสิบล้อบักหลายๆหนึ่งพี่น้อง
รถอะไรแฮง
โอ้รถยาวเป็นแถวเลย
คือบอลรถอะไรแฮง
ภาพผู้สาวพี่น้องผู้สาวสีเขียว
มาเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้ยั่วๆ
แกงหน่อไม้ยั่วๆ
เอามือเลย
หืม
เอามือเลย
น้องพุทธเองก็ได้กินข้าวเที่ยงไปเนี่ยหน่อยหนึ่งว่าเจนี่หน่อยเอาหน่อไม้มาให้กินอีกพี่น้อง
ย่างไว้เบิ่งในตู้แล้วเห็นแกงหน่อไม้มันยังหลายพี่น้องเลยเอามาสู่เพิ่นกินแต่ว่าเพิ่นกินข้าวแล้ว แต่ว่าทางนี้ยังบ่ทันได้กิน <laughs> ได้เอ็ด
ได้เอ็ดบ่ ได้เอ็ดได้
<laughs>
เจนี่หน่อยได้เอ็ดได้พี่น้อง แกงหน่อไม้ อ่าเป็นอาหาร พื้นเมืองของคนลาวอีก
ลาว
อย่างหนึ่งเนาะนอกจากตำมะฮุ่งก็เป็นแกงหน่อไม้แหละพี่น้องหรือภาษาไทยเอิ้นว่าแกงเปอะแกงเลอะเทอะอิหยังประมาณ
แม่
<laughs>
ภาษาไทยเอิ้นว่าแกงเปิด
แกงเปอะนะพี่น้อง
อืมแกงเปิด
แซ่บไข่แกงนี่
โกติ๊ก
เออคุณสาว
แกงเปิดแกงเปะ
แกงเปิดแกงเป็ด เมื่อไหร่จะได้แกงเธอนะ
อืมเมื่อไหร่จะได้แกงเธอ
เมื่อไหร่จะได้แกงเธอ
ภาษาไทยนี่มีก็มีหลายชื่อเนาะ
ซื้อยังไงเนาะแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ <laughs>
มาเด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้นำกัน
พอกินยั่วอีกมื้อนี้
กินอะไรยั่ว
<laughs>
มื้อไหน
คน
มื้อไหนกินกินตำแต่มื้อนี้กินแกงเปอะ
แต่มื้อหน้าสิกินคนยั่วเอาแม่น
เฮ้
<laughs>
คำใหญ่พี่น้อง
เอามือพี่น้อง
อืม
มันอยู่สูง <laughs>
ครับ
เดี๋ยวเอามือจุ่มน้ำนะพี่น้องตะ
ตักเอ้ยตักก่อนเขาลงตอนขึ้นมาเนาะ
ทำ เออฟอดขึ้นมาแบบชีแล้วแล้วก็จังเอามือจกไปพี่น้องเด้อ
กินทำ
เดี๋ยวว่ากัน
โอ้ยผมปักหลายพี่น้องเอาเบิ่งกันค่ะ
<laughs> เต็มถ้วยพี่น้อง
อยู่กับอยู่กับหนูไม่มีเหงามีแต่กินกับกิน
<laughs>
กินข้าวก็ได้กินพี่ก็ดีเอ๊
อ่า
อืมอืม
อยู่กับเรามีแต่กินนะ
อืม
กินทุกอย่างเอามัน
อยู่กับเรามีแต่กินกินทุกอย่างที่ขวางหน้า แม้กระทั่งกินเธอ
<laughs> กินยั่วตลอดนะพี่น้องเนาะ
ฝรั่ง เจนิดฝรั่งมา
ใช่
ฝรั่งฝรั่ง
มักซีดา
บักซิดา no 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 ว่ามันเป็นของพี่น้องเลยว่ายอง
นะ จากว่าหยัง yes no okay <laughs>
เยโน ป้าเจนิดหน่อยบอกว่าเยโนโอเคพี่น้อง บรรยากาศครึมๆเนาะคือฝนสิตกห้าม
แล้ว ได้สามคำ
สำคัญ เยโนโอเควะ อืม แซ่บพี่น้อง
แต่ว่ากินไปกันมากอะอยากออกเค็มหน่อยหนึ่ง <laughs> กินไปกินมาก็อยากออกเค็มหน่อยหนึ่งพี่น้อง
อืม
แต่ก็แซ่บคือเก่าแนวมัก
หมักบะ
อืม มักเด้ ไปแกง
อากาศบ้านเฮานี่ อากาศบ้านเฮานี่ก็หนาวแล้วเนาะเจนี่หน่อยเนาะซุมื้อนี้
อืม
หนาวนี้กอดใคร หนาวไหมกอดกัน
ก่อน ซุมเฮาเลยแต่ก็จะมอนข้างอะไรซุมเฮาค่ะ
อืม บ่มีไผให้กอดเนาะ
แม่น ตั้งแต่ว่ามากระเสาอยู่เลย คือว่าบ่ได้ขี้ร้ายปานใดนะเฮาก็
คือบ่มีคนน้ำกาวเลย
คนลมก็บ่มี <laughs> คนคุยก็บ่มี โพดเลยได้
ซองเอ้ยน้องเฮาก็คือว่าบ่ได้ขี้ร้ายนะเนาะ
ฮะ
ก็คือว่าก็คือดูก็คือมันอยู่คือว่าบ่มีผัว
กินข้าวกันแล้วบ่พี่น้อง คือดูคือมันอยู่ได้หาเงินก็
เก่งอยู่ได
อืมเก่งอยู่ได้พี่น้อง
แต่คือบ่มีแฟน
แต่ว่า แต่ว่าคือบ่มีคนอยากจีบอยากหยังเลยเนาะบ่ต้องตาไผเลยนะ
บ่ถึกตาก็ถึกใจนี่กว่านะ
เนาะบ่ถูกตาก็ถูกใจแหน่นี่บ่มีเลยหน้าหนาวเลยเด้อพี่น้อง
ฮะ
ไผๆ
ฝากหาคู่เด้อ
ขนาดคนบ่มีคู่ก็อยากมีคู่เด้
บ่เป็นหยังเรามีผ้าห่มนะบัดนี้เอาผ้าห่มโตๆมาห่มหลายๆบืนเอาเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> ผ้าห่มกับหมอนข้างเนาะ
อืม
ก็พอละ <laughs> ผู้ใดบ่มีคู่ก็คือเราโดยเฉพาะเรา <laughs>
น้องบ่สิบ่ได้มาหากล้วยหลายมื้อนี่ว่าพังไทยแวะหาอยู่บ่เพิ่นแวะมาซื้อน้ำซอยอยู่บ่
เพิ่นแวะมาซื้อชาเขียวเถอะเด้อรถสิบล้อเมื่อก่อน
อืม ผู้บ่าวไส
อุบล
อืม
สองสามมื้อก่อนประมาณเอ้อมื้อก่อนนั่นแหละ
ผู้บ่าวอุบลเพิ่นมาแวะหา
เพิ่นแวะกินชาเขียวนำพี่น้อง
อืม
เพิ่นว่าแซ่บอื้อ
อืมติดใจแต่น้ำหะบ่
จังว่าเพิ่นสิติดใจคนอยู่บ่ก็บ่รู้คือกัน
เอ๊ะ <laughs> อันนี้ก็ต้องรับไปรอที่บ้านนะจ๊ะ
บ่ได้ลองถามเพิ่นเบิ่ง
<laughs> หืมแซ่บพี่น้องลบมื้อหน้าถ่ายคลิปอ่าเจนิดหน่อยไปขายน้ำ
ขายน้ำก่อนเด้อพี่น้อง
มาพี่น้องกินถ่าเจนิดหน่อยเอามันหย่อนแสงมือจ้ะเจนิดหน่อยไปขายน้ำพี่น้องแบบ
ย่างมานำกันดูๆหาเนาะแต่ว่า
น้องโพสีเองก็สิขายกล้วยอัน
เขาเงียนตัวนี้เลยเนาะ
บ่แน่มื้ออื่นก็สิขายกล้วยเป็นมื้อสุดท้ายแล้วพี่น้องเพราะว่า สิสิหยุดก่อนเนาะเพราะว่าช่วงนี้เอื้อยเฮาเพิ่นอัน เตรียมตัวกำลังสิคลอดลูกพี่น้องต้องแบบ เมียนเฮือนเมียนซานหยังประมาณนี้เนาะ เก็บเฮือนเก็บซานแล้วอีกจักหน่อยอีกสองอาทิตย์ก็สิได้เกี่ยวข้าวแล้วก็อยากยุ่งๆแน่ช่วงนี้ น้องโพสีเองก็ว่าสิขายกล้วยมื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายแล้วก็สิสิหยุดก่อนเนาะ เฮ็ดอันเวียกอิหยังเรียบร้อยแล้วจะมาขายอีก แต่ว่า สิได้ขายกล้วยคือเก่าหรือบ่ก็ต้องมาลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง ว่า <coughs> สิเปลี่ยนเมนูเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิขายอิหยังดี เอฟ ซี ซอยคิดแหน่ว่าสิขายอิหยัง <coughs> พอยังให้มันเข้ากับบรรยากาศ หน้าหนาวหั้นนะแบบ หน้าหนาวนี่คนมัก
นาแล้วกับ
มักกินหยังเด้เนาะ
บอกกันนะ
แต่ว่า ช่วงหน้าหนาวนี่กล้วยน้องโพสีอยากขายยากพี่น้องเพราะว่าลมมันแห้ง แล้วมันเปลืองถ่านหั้นนะซุมื้อนี้แบบสิสู้กับถ่านบ่ไหวแล้วว่าซั่นซะ มาขายกล้วยหันสู้กับถ่านบ่ไหว ซื้อกล้วยกะวีหนึ่งกะ สิบพันแล้วพี่น้องตกอาวีหนึ่งสี่สิบสี่สิบบาท บ่ ฮะ อืม ยี่สิบบาทพี่น้อง วีหนึ่ง แล้วก็ ซุมื้อนี้มาขายกล้วยหัน คิดแล้วคิดเป็นเงินไทยแล้ว กำไรมื้อหนึ่งตกมื้อละเหลือสามสิบบาทพี่น้อง ก็เลยว่าสิยุติการขายกล้วยเนาะ แล้วก็สิเปลี่ยนขายเป็นเมนูอื่น แต่บ่บอกดอกว่าเป็นเมนูหยัง
ให้เดาเอา
อืมให้ซื้อดาวเอา
ให้เดาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไล่สดตีแมลงเฮา
ได้เสมอ
ไปมาไล่สดไปไล่ พูดคุยไปแล้ว เพราะอันพ่อบอกเงาเนาะ มาไล่สดลมกับ เอฟ ซี ดูแมลง
ได้ บ่ได้พอหน้าพอตา เอฟ ซี แต่โดนแล้วเนาะ
จักว่าหายไปแล้วจัก
โอ้ยเอฟซีก็ถามหาเจนิดหน่อยอยู่แต่ว่าน้องเองก็บ่มีเวลา
คือคือแบบ คือเป็นหายหาย
บ่มีเวลาเพราะว่าโทรศัพท์น้องผู้ซีเองก็บ่ค่อยดีก็เลยบ่ได้ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี นะเดี๋ยวนี้ค่ะ
อืม โทรศัพท์มันอยากไปแล้วบ่
อืม
โทรศัพท์ก็บ่อยากดีดอกพี่น้อง <laughs> หากัน อยากไล่อยากหยัง
มันก็ทางยากครับได้ใช้โทรศัพท์อีเมลเด้ซะ
อืม
แม่คันสี่โมงแล้วเราใช้โทรศัพท์ก็บ่มีโทรศัพท์ใช้พี่น้องเอ้ยอดเอาถูๆไถๆไปกันเนาะ
ต้องใช้ของแม่นำ
ฐานะบ่ดีคือคนอื่นกันแนวนี้แหละ
เนาะ
อืม
ก็หวังให้ เอฟ ซี คอย support นี่แหละ
มีมันก็ดีแต่มันบ่มีหั้นเด้เฮ็ดแนวใด
ฝากให้ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้หลายๆแนว
อืม
กดไลค์กดแชร์ให้ดูๆแน่
ก็ได้อาศัยโทรศัพท์คุณแม่เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปเรื่องเรื่องฮะ
อืม
น้องโพสีจังบ่ตอบคอมเมนต์หันเรื่องมึงเรื่องหาหนึ่งมาเนี่ยโทรศัพท์น้องโพสีมันล้วนพอจะจับแล้ววูบวูบวูบโลดและน้องโพสีเองก็คันแม่น้องโพสีเล่นอันโทรศัพท์เนาะเพิ่นเอาโทรศัพท์ไปน้องโพสีเองก็บ่สามารถตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ได้เลยอาศัยโทรศัพท์เพิ่นซุมื้อนี้
ยังบ่มีแฮงอิหยังเอ่ยยังบ่มีหยัง
คอยเก็บคอยอันสร้างเอามันจะจังซื้อยังบ่มีแฮงยืนตอนนี้ผ่านไปก่อน
กำเออยังบ่มีกำกำลังพอ
อืมยังมันยืนตัวคนเดียวสิได้เหรอ <laughs> โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮากะบ่ได้ไปไสเนาะอยู่ที่ร้านปิ้งกล้วยของเฮา
อือฮึ
อ่ามื้อแลงเนาะเฮาสิมีไลฟ์สด <coughs> เจอกันไลฟ์สดแลงนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิจากกันไปเพียงเท่านี้แต่ว่าก่อนจากกันไปพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องโพซีลูกสาวหลาเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องโพซีเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิจากกันไปเพียงเท่านี้พี่น้องบ๊ายบายสวัสดี